Kirk, we owe you one.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
You can thank me later.
แล้วเราก็มาต่อกันที่
Sheva, it's almost time for Alpha Team to go in.
Chapter 1-2
Hurry to the deal coordinates.
Roger that.
Roger that.
I'm going on ahead. We'll meet up there. Good luck.
ก็จะมาต่อกับ Chapter ที่แล้วเลยนะครับ ทำไมเลขาเชมาไวจัง เธอนี่มัน ทอดทิ้งเหรอ ข้างล่างมีถังหนึ่งอัน เงินอีกมหาศาล ดีมาก เอาไว้อัพปืน ไปเถอะ
Captain DeChant here. Our route is blocked. Come in.
เก็บไปสิ
Take it!
Okay.
อันนี้ฉันเอง เปิด มีบันไดขาด บางที โอเค ใช้สองคนช่วยกัน โห เลขาเชเธอนี่มัน สุดยอดจริง
We can't get in from here.
นี่เธอโดดลงมาด้วยส้นสูงเนี่ยนะ เฮ้ย ป้าทำอะไรอ่ะ ป้าทำอะไรอ่ะ กลางวันแสกๆ นี่เนี่ยป้า บัดสีบัดเถลิง เฮ้ย
Help me out here.
โอ้โห ให้เตะมัน
Captain, what is your
มาเตะประธานคริสทำไม เฮ้ย
Alpha team, come in! Alpha team!
DeChant! Do you copy? DeChant!
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เสียงนี้มัน เฮ้ย ผู้หญิง โดนลากไปแล้ว สุดยอดไหมล่ะ ยิงสองทีไม่โดนเลย ฉลับหัว ฉลับหัวแบบทั้งสองนัด โอ้ย ยิงประธานคริสทำไม เลขาเชเธอ กดแค้นเลยฉัน ไป กระสุนไม่มีแล้วอะ เอ้ย เรามีปืนอีกอันนี้ว่ะ อัพมาแล้วด้วย โหด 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 ได้กุญแจมาแล้ว
I found a key. Wish I knew what it was for.
I found the key.
เสียงอะไรวะโอ้โห โอ้โห มาซะใกล้เลย นี่ไงป้า ยิงแล้วไม่หยุดยิงอะ ตายยัง ยังไม่ตายเหรอ งงเลย อยู่ๆก็เข้ามาติดตัวเลยเฮ้ย เนี่ยชอบมาเงียบๆเงี้ย ตกใจนะ นี่เนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เชว่าเก็บไป โอ้โหมีซุ่มซุ่มเหรอ ซุ่มเหรอหืม นี่แน่อย่ามานอน ขวาง รีโหลดเอาลุง ลุงก็มาดักกับเขาเหมือนกันเหรอ ฮะ ลุง ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ระเบิดไฟ ประตูนี้ ไม่เนี่ยเข้าไป เก็บกระสุนช็อตกัน แต่ไม่มีปืนช็อตกัน เก็บตังค์เก็บตังค์ ข้างบนนี้มีอะไร นี่มัน วิปครีม
Okay.
กระป๋องวิปครีม มีทีวีแล้วก็ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีชาวบ้าน เจ้าของบ้าน หรือเปล่า โห เตะล่วงเลยอะ โหดจัด ด้านนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีถัง มีเงิน300เนี่ย ได้ยินเสียงอะไรปะ ไม่รู้เก็บนาฬิกาทองมากัน ไปเถอะช่างมัน ผู้หญิงคนตะกี้นี่หว่า ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อย่ามาดิ้นนะ นังนี่ ลากไปขืนใจแล้ว ต้องใช้กุญแจ เราเพลินมีกุญแจพอดี เราได้ช็อตกันแล้วไปเถอะใช่ว่า กระสุนมีอยู่7นัด แต่เรามีปืนตั้ง3กระบอก มาช่วยแล้วสาวน้อย
Hey, what's wrong?
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
Be careful, they may still be here.
ระวังนะ พวกมันอาจจะยังอยู่แถวนี้อยู่ นี่เธอกำลังอ่อยฉันเหรอ โอ้โห น่าจะใช้ลิ้นเก่งอยู่นะเนี่ย แม่สาวน้อย ว้าว ช่วยด้วย นั่นแหละ ปล่อยมาไปข้างนอก อย่าบังสิ โอ้ยหูยหูยหูย นี่แน่รีวิวปืนใหม่เลยช็อตกัน ยิงเด้งยิงเด้ง ยิงเด้ง ยิงเด้งไม่ตายอ่ะ ช่วยด้วย โหมันมาตอนกำลัง reload นี่แน่ นี่ ทำไมมันตายยากตายเย็นงี้วะ อย่ามาแกล้งตายลุง ก็โอเคอยู่นะ ไปเถอะปืนนี้ดีกว่ากระสุนเยอะ
Opposite to HQ.
นี่แน่
Lost contact with Alpha Team. They're under attack by an unidentified hostile.
นี่แน่
Reinforcements
ปีนไปไหน
coordinates immediately.
Sheva here. Roger.
จะปีนไปไหนฮะ
Take this!
กระทืบซ้ำ คนล้มต้องซ้ำไม่ใช่สิมันไม่ใช่คนนี่ ซ้ำได้ เสียงดนตรีนี่คือแบบ ไม่หยุดเลยจ้า ฟาร์มกระสุนกันนี่แน่ ฉันเอง เธอเอาไป ไปกันเถอะเลคาเช่ โอ้โหเสียงร้องโหยหวน ทำไมที่นี่มันสกปรกอะไรแบบนี้ โคตรโทรม ทางเดินก็เยอะแยะไปหมด เฮ้ยพึบ อ้าว นึกว่าผู้ติดเชื้อโควิด ที่แท้ไหนก็ง่วงนี่เอง นี่เขาเป็นคนจากอัลฟาทีมไม่ใช่เหรอ
He's dressed like a one-man army. His wounds weren't made by bullets.
ตายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไม่ได้โดนยิงตายด้วย เขาโดนฆ่าจากอะไรสักอย่าง โดนฆ่าด้วยวิธีการอะไรสักอย่าง นี่มัน เงินใครก็ไม่รู้ เก็บหมดอะ มาเชว่า ช่วยกัน
What the hell happened in here?
นี่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ตายเกลี้ยง อ้าวยังมีขยับอยู่หนึ่งคน
Hey, who did this?
เฮ้ย ใครทำเรื่องแบบนี้กัน
Something attacked us.
มีบางอย่าง
Irving.
โจมตีพวกเรา เจ้าเออร์ วิง
He got away.
มันหนีไปแล้ว
It was a setup. A setup?
มันเป็นการจัดฉาก
What is this?
นี่มันอะไรวะเนี่ย
It's data regarding the deal.
ดูเหมือน ว่า
Downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to HQ.
เชว่าจะเห็นอะไรสักอย่างตะกี้
Hey,
ส่วน นายเหม่งนี่
hang in there.
บอกให้เราเอาข้อมูลนี่ไปให้กับที่ศูนย์บัญชาการ หรือ เปล่าวะแปลถูกวะ
I saw someone, but they ran away.
เชว่าบอกว่าฉันเห็นใครบางคนหนีไปแล้ว
Kirk, do you copy?
เคิร์กดินเปล่า
We got the data, but Alpha Team is down.
ตอนนี้เรา ได้ข้อมูลแล้วนะแต่ว่า
Irving got away.
Alpha Team ตายเกลี้ยงเลยแล้วก็เออร์วิงก็หนีไปแล้วด้วย
Copy that.
เคิร์กบอกให้เราไปที่รถนะฮะที่ยานพาหนะ
I don't like the looks of this, but we have to keep moving.
ใช่ป่าวะ vehicle คือยานพาหนะป่ะ ไม่รู้อะเก็บหมดอะ เอาไงดี เชฟว่า เธอไม่เห็นกล่องนี่เหรอ เธอมันไม่ใช่สายฟาร์ม ป่ะเชฟว่า เฮ้ยทำอะไรฟะ ปล่อยประธานคริสต้องรอในลิฟต์ มา กระสุนเยอะจังวะ reload รอเลย อัพปืน ยิงให้หนำ Open นี่ก็น่าจะเป็นศพไปแล้ว กระสุนมีอยู่4นัด ที่นี่มัน ห้องต้มมาม่า แน่นอน ดูจากถังแก๊ส น่าจะต้มมาม่าได้เป็นเดือน เก็บเองเก็บเอง
Filthy reckless!
เอาสเปรย์กัญชามาพ่นใส่ประธานแบบนี้ได้ไง เก็บ เก็บ นี่มัน สำหรับ ใช้งาน ห้องต้มมาม่า ไปเราได้กุญแจมาแล้ว เฮ้ยนี่มันเฮียอะไรกัน
What the hell is that?
เฮียอะไรวะเนี่ย กุนเชียง มันคือกุนเชียงชาโค
I think that's what got Alpha Team.
ฉันคิดว่าเนี่ยแหละที่จัดการกับพวกอัลฟาทีม นี่อัลฟาทีมมาแพ้กุนเชียงเหรอเนี่ย มานี่มานี่
Okay.
ไม่ต้องมายุ่งกับมัน อย่าบังก็พอ ยืนห่างๆไว้
Come on!
มานี่มา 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 ไปอยู่ ในเตาไมโครเวฟซะ เมนูมาม่ากุนเชียงชาโค สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเชฟ สุกจริงเปล่าขอ
This thing was responsible for the deaths of Alpha Team.
เชฟ ดูหน่อย
We need to report this to HQ.
เออสุกจริง ระเหิดไปเลย เยี่ยมมาก คุณเป็นเชฟที่ดี ไป นี่มันกระสุนเพียบเลย เก็บให้หมด ยึด ไปเถอะเลคาเช่ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ในโรงรถ มีคนแอบดูเราอยู่ กำลังไลฟ์สด Facebook
Let's go.
จับตาดูเราอยู่ มันคือคุณนกกับผู้ชายคนหนึ่ง
Got it.
ฉันเจอแล้ว
What was that thing?
มันคืออะไรอ่ะ
BOW that scumbag Irving left behind to set us up.
ไม่รู้หรอก ฉัน ต้อง
Considering what it did to Alpha Team,
เข้า Facebook ก่อน
I think we're lucky to still be breathing.
Only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
เหมือนจะคุยกันว่าโชคดีนะที่เรามากันช้าเนี่ย ถ้ามากันเร็วก็อาจจะตายพร้อมกับพวกเขาไปแล้ว
Chris to HQ, do you copy?
This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
ภารกิจของทั้งสองคนยังคงเป็น
Can't afford to let him get away.
ไล่ล่าเออร์วิงเหมือนเดิมนะฮะ
Mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
นี่มันบ้าไป แล้ว
You ever get the feeling you're expendable?
นี่เราเหลือแค่2คนเองนะ ศูนย์บัญชาการบอกว่าไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวฉันจะส่งคนไปช่วยเพิ่ม นายก็ลุยกันไปต่อเลย สำหรับ chapter 1-2 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ